เบล เปิดประตูให้หน่อย ขอโทษนะคะฉันน่าจะมาผิดบ้านนะคะ
เดี๋ยว เธอชื่อแอนใช่ไหม ผมแฟนเบลเอง ไม่ได้มาผิดบ้านหรอก เข้ามาดิ
เบล ฉันเคยบอกแกแล้วไม่ใช่หรอว่าถ้าเราเช่าบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ยห้ามพาแฟนมาอยู่ด้วยอะตอนนี้ฉันกลับบ้านไปทำงานต่างจังหวัดแค่เดือนเดียวอะทำไมแกพาแฟนมาอยู่ด้วยแล้วอะ
แอร์แกก็รู้นี่ ว่าฉันกับแฟนอยู่ไกลกันน่ะ นานๆเขาจะมาหาฉันทีอะ เอางี้ ถ้าแฟนฉันหางานใหม่ได้อะฉันจะให้เขาย้ายออกเลยเห็นไหม
แต่ฉันว่ามันไม่สะดวกอะดิ
เฮ้ยแอร์แกสบายใจได้เลยนุ้ย ฉันจะให้เขาอยู่แต่ในห้องไม่ให้ออกไปไหนเลย เหมือนกับว่า เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วกันเนาะ
โอ้โหย นี่ทำไมใช้ห้องน้ำแล้วไม่กดห้องน้ำด้วยล่ะคะ เบล ทำไมพวกแกทำกับข้าวกันอ่ะทำไมไม่ล้างจานให้มันสะอาดก่อนนะนี่ปล่อยไว้เหม็นหมดแล้วเนี่ย
ที่รักคะนี่ที่รักทำกับข้าวไว้เหรอคะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกลับมาค่อยล้างก็ได้เบล ไปลงหนังกันเดี๋ยวไม่ทันนะ
ค่ะเฮ้ยแอร์ขอโทษนะงั้นเดี๋ยวถ้าฉันกลับมาแล้วฉันล้างให้นะ ไปค่ะ
เบล นี่แฟนแกก็อยู่บ้านเนี้ยเป็นอาทิตย์แล้วนะ เมื่อไหร่เขาจะย้ายออกไปสักทีอ่ะ ฉันบอกตรงๆเลย คือตั้งแต่ที่แฟนแกมาอยู่บ้านอ่ะ ฉันไม่ค่อยสะดวกจริงๆว่ะ ขนาดฉันจะใส่กางเกงขาสั้นอ่ะฉันยังไม่กล้าใส่เลย
แอร์ แกก็รู้นี่ว่าช่วงนี้มันหางานยากอะ ให้เขาอยู่อีกสักพักแล้วกัน ฮัลโหลค่ะเจ้าของหอ อะไรนะคะ ค่าไฟเดือนนี้ 7,000 กว่าเลยเหรอคะ เฮ้ยเดือนที่แล้วยัง 2,000 อยู่เลยอะ
จะไปรู้ได้ไงอ่ะ ก็เห็นบ้านพวกเธอเปิดแอร์ทิ้งไว้24 ชั่วโมงอ่ะ บางวันก็เปิดทีวีทิ้งไว้ทั้งวัน มันก็ไม่แปลกหรอก
เฮ้ย ไอแอร์เดือนนี้เราต้อง จ่ายเพิ่มหน่อยนะเว้ย
เฮ้ยเบล แต่ฉันเปิดแอร์แค่วันละไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
แอร์ก่อนที่เราจะเช่าบ้านเราก็คุยกันแล้วนะเว้ยว่าเราจะหารสองหมดอะ แล้วอีกอย่างแฟนฉันก็นานมาทีแกจะให้เขาช่วยออกมันก็ไม่แฟร์ปะวะ
เฮ้ยเบล แต่คนที่เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยคือแฟนแกนะ
เฮ้ย ทำไมแกคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้อะ ฉันไม่น่าเช่าบ้านอยู่กับแกเลยว่ะ ไร้สาระชิบหาย
แอร์ยังไม่เลิกงานอีกเหรอ นี่ก็เย็นมากแล้วนะไปเดี๋ยวผมพาไปส่งบ้าน
ฉันยังไม่อยากกลับบ้านอะ
ทำไมล่ะ
ไปไปมามาแล้วเนี่ยฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันน่ะเป็นคนไปขออาศัยอยู่กับพวกเขามากกว่าด้วยซ้ำอะ
พวกเขาทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เกินไปนะ งั้นคุณย้ายไปอยู่กับผมไหม
แต่ฉันรับปากกับเบลแล้วอะว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันถ้าฉันย้ายออกตอนเนี้ยก็เท่ากับว่าเบลเขาต้องมีภาระเพิ่มมาดิ
นี่ คุณเป็นใครกันอะ ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ปล่อยบ้านหลังนี้ให้คุณเช่านะ
เดี๋ยวนะคะ แต่ฉันอยู่ที่นี่มาสักพักแล้วนะคะ เบล นี่แกเอาบ้านหลังนี้ปล่อยเช่าให้ฉันได้ทีเหรอ
ฮะ อะไรนะ นี่ฉันปล่อยบ้านให้เธอเช่าแต่เธอไปปล่อยต่อให้คนอื่นอีกทีเธอทำแบบนี้ได้ไงอะแล้วเขาปล่อยให้เธอเช่าเท่าไหร่
เดือนละ15,000ค่ะ
ฮะ15,000โหตาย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  ฉันปล่อยเธอแค่8,000เองนะแต่เธอกลับปล่อยเพื่อนเดือนละ15,000
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะฟังฉันที
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น พรุ่งนี้เธอรีบเก็บของแล้วย้ายออกไปให้หมดเลยนะฉันไม่อยากคบหากับคนที่หวังผลประโยชน์กับเพื่อนแบบเธอ ส่วนเธอ ถ้าอยากจะเช่าต่อมาติดต่อฉันโดยตรงฉันจะปล่อยให้ในราคาพิเศษไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะฟังหนูอธิบายก่อนได้ไหมคะเดี๋ยว เฮ้ย แอร์มันไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ยเอางี้ ค่าเช่าบ้านทั้งหมดอะฉันจะคืนให้แกทั้งหมดเลยโอเคปะ แกอย่าให้ฉันย้ายออกเลยนะแกก็รู้อะว่าบ้านเช่ามันหายากอะนะ
ได้ดิ ฉันเช่าที่นี่มา9 เดือนหารกับแกเดือนละ7,500รวมทั้งหมดก็เป็นเงิน67,500งั้นฉันคิดแกแค่67,000ละกันแกจะโอนมาหรือว่าจะจ่ายเงินสดดี
เฮ้ยแอร์ นี่แกเป็นเพื่อนภาษาเลยวะ เอาแบบนี้จริงดิ ที่ฉันเคยทำงานบ้านให้แก ฉันไม่เคยทวงบุญคุณแกเลยนะเว้ย
ช่วยฉันทำงานบ้านนะเบล แล้วที่ฉันต้องคอยล้างจานคอยขัดห้องน้ำให้แกกับแฟนของแกฉันเคยพูดบ้างปะ เพราะฉันเคยคิดไงว่าการที่ฉันได้มาเช่าบ้านอยู่กับแกมันคงเป็นเรื่องที่มีความสุขมาก แต่ฉันไม่คิดเลยเว้ยว่าแกจะเอาความใจดีความไว้ใจของฉันอะมาหาผลประโยชน์จากฉันอีกทีนึงอะ นี่ฉันยังไม่พูดเรื่องที่แกเอาเพื่อนๆเนี่ย มาทำเรื่องทุเรศทุเรศในบ้านหลังนี้อีกเยอะเลยนะ เพราะที่ผ่านมาฉันเห็นแกเป็นเพื่อนไง ฉันก็เลยให้อภัยแกมาตลอด แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า แกจะเป็นคนที่ได้คืบแล้วจะเอาศอกแบบเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะแอร์มันไม่ใช่แบบนั้นนะแกฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรละ แอร์เพื่อนแบบนี้เนี่ยเลิกคบไปเถอะนะ แล้วเงินค่าบ้านที่ต้องคืนแอร์เนี่ย รีบหามาคืนด้วยนะ ฉันจะเป็นพยานให้กับแอร์เอง ถ้าเธอหนีหรือไม่ยอมจ่ายเนี่ย เตรียมตัวเจอที่ศาลได้เลย ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าทนายที่บริษัทฉันเนี่ยเก่งมาก ไปเถอะแอร์
เฮ้ย เฮ้ยแอร์ แอร์